โอเค คลิปนี้นะคะ ก็มาเปิดคลิปกันอยู่บนรถนะคะ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปที่ 3,000 โบกนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยแหละ สภาพอากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะ ทุกคนไม่มีแดดเลย อากาศดีอยู่ มันไม่มีแดด ก็จะได้ mood and tone ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะสายแล้วล่ะ ต้องใช้เวลาเดินทางสักพักหนึ่ง กาแฟอยู่นะคะ เพราะว่าก่อนจะออกเดินทางต้องมีกาแฟไม่งั้น ของการขับรถมาเองก็คือระหว่างทางเราสามารถจอดรถ ถ่ายรูปเล่นได้ ถ้าเราเจอวิวสวยๆ มันอาจจะไม่ได้สวยสำหรับทุกคนแต่ว่าเรามองมาอะไรเงี้ยเราไม่ได้ค่อยเจอวิวแบบนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยพอเราเจอเรารู้สึกแบบ fresh fresh ไปถ่ายรูปเล่นกัน
Resist. It's been so hard, but no, I wanted to stay caught us off guard. But there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. Hey, I'm coming home to you. Yeah. I'm coming home to you.
มันเป็นข้อดีของการที่เราขับรถมาเอง
It's time I you, but I'm coming home to you.
เข้าเขต 3,000 โบกแล้วนะ ตอนนี้ เย่ขับรถมาตั้งนาน เขาบอกว่าอีก 500 เมตรถึงโอ้ 3,000 โบก เลี้ยวผิดซอย เอ้ยไม่ใช่ ขับรถเลยซอยประจำงงไปหมด ถึงแล้วนะคะ 3,000 โบก เราจะเดินเข้าไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ 3,000 โบก จริงๆอ่ะไม่เคยมาสักทีนะ เป็นคนอุบลก็จริงแต่ไม่เคยมา 3,000 โบกเลย นี่คือครั้งแรกที่มา จริงๆมันไม่เคยมา ที่ผ่านมาเรามาแต่เราไม่ได้ลงไง ก็มันเป็นครั้งแรกไง ตอนนี้นะคะเราเช่ารถนะ เช่ารถแล้วก็มีไกด์ด้วย พาเราไปตามจุดต่างๆขี้เกียจเดินลงไปเพราะว่ามันก็ใช้เวลาสักพักประมาณ 3 กิโลนะคะ ที่เราจะไปก็เลยตัดสินใจเช่ารถเอาแล้วก็มีไกด์ให้ด้วยนะ ไกด์ก็เจ้าตาสาวไปเลยไปฮะ นั่งไปฮะ
Me, we drop our poker faces.
ร้อน ถึงแล้ว
ก็นี่คือลานจอดรถของเรา
อ๋ออันนี้ลานจอดรถ
แต่บริเวณด้านบนครับจะเป็นจุดไฮไลท์ครับท่าเรือนะครับ เป็นจุดท่าเรือของเรานะครับท่าเรือนำเที่ยวครับผมนะครับ
อ่ะตอนนี้นะทุกคน รถจอดได้แค่ตรงนั้นนะ แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปตามจุดไฮไลท์ต่างๆ เพราะว่ารถไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเดินขึ้นไป
เดือนมิถุนายนนี้ตรงนี้ข้ามไม่ได้แล้วนะครับ น้ำจะถึงบริเวณ ริมสามพันโบกของเรานะครับ ด้านบนนะครับ แต่ปีนี้แห้งครับ เที่ยวได้ถึงเดือนมิถุนายนนะไม่แน่อาจจะถึงเดือนสิงหาก็ได้
Ven, quédate que quiero intentarlo, baby, nah.
ปกติช่วงเช้ามีคนมาไหมคะพี่ แล้วส่วนใหญ่เขามาช่วงเย็นๆพระอาทิตย์จะตกอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงเช้าก็มาเหมือนกันครับ
อ๋อ ปีนปีน พี่คะอยู่ตรงนี้มันมีจุดไฮไลท์เยอะไหม ประมาณกี่จุด โอ้
นะครับ
มิกกี้เมาส์เออใช่ใช่ว่าดูตามเน็ตอะไรเงี้ย คือสามพันโบกมีมิกกี้เมาส์นะมีเป็นรูปมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์โบกสองจันนะครับ เห็นรองเท้าบูทนะครับ
มันถูกน้ำกัดเซาะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
Intenté descifrar.
เมษานะครับ น้ำในแอ่งเราจะแห้งนะครับ แต่มาถึงช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำในแอ่งนี้ก็จะ เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
Are we hiding in these crowded places?
นี่ไงหัวใจเฮ้ยมันชัดเจนอยู่นะคะ เฮ้ยบอกหัวใจคู่นี่ไง นี่อันนี้หัวใจนี่เป็นรูปหัวใจรูปหัวใจ
ไม่ได้ตกแต่งครับเกิดจากธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
On acting like we left no traces. But when our
นี่เราโชคดีเว้ย
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเดือนมิถุนาเนี่ยครับโบกแอ่งเนี่ยก็เหลือนิดเดียวเองนะครับ น้ำท่วมนะครับ
อืมอู้ ส่วนใหญ่คนจะเยอะนี่ช่วงไหนคะพี่
ช่วงปีใหม่กับสงกรานต์ครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะกว่าวันธรรมดา
ค่ะ
นี่เขาเรียกร่องแกลงแคนยอนครับอันนี้เป็น unseen เลย
อ๋อนี่คือ unseen เลยใช่ไหมคะ
ครับผมนะครับ
โอ้เป็นร่อง
สำหรับตรงนู้นนะครับ หินก้อนที่มันโด่งมาเขาเรียกว่าหินหัวสุนัข
ค่ะ
เห็นไหมครับ
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ
หินก้อน ครับหินก้อนใหญ่ๆอ่ะที่มันโด่งมาตรงกลางร่องเลย เราลองสังเกตดูดีนะครับ
นี่ไงนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมเออต้องเข้าไปดูใกล้ๆเอออันนี้เป็นร่องแกรนด์แคนยอน
ครับผม
เออจริงๆเป็นทางไปงั้นเลยค่ะ นี่เจอแล้วพระเอกของเรา
มิกกี้เมาส์ครับมิกกี้เมาส์
หลุมมิกกี้เมาส์อุ้ยเหมือนมาก ชัดเจน
Eyes meet, we drop our poker faces.
หินหัวฮิปโป
ครับ
ฮิปโป ฮิปโป นี่ไง หินหัวฮิปโป สุดยอด อ่ะ เรากำลังจะไปบกสองจันทร์
ครับอันนี้เป็นโบกที่มัน ทะลุข้างล่างนะครับ
บกสอง ไหนคะ
โบกนี้เราสามารถถ่ายจากข้างบนนะครับ
อ๋อ
ลงข้างล่างหรือจะถ่ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนนี่ก็สวยโอเค
Are we hiding?
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งครับใช้หลบแดดหลบฝนได้นะครับ
ค่ะ
ถ่ายเข้าไปข้างในนี่สวย
อืม
Eyes meet, we drop.
นี่มี reference มาให้พี่เขาพาไป นี่ค่ะ ช่วงตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบน
อยู่ข้างบนอ๋อ เราค่อยขึ้นเดินขึ้นไปเก็บได้ตอนกลับ
ข้างบน
เอาหนึ่งครับ หวานไหมครับ
ขึ้นไปอีก มีแรงแล้วขึ้นไปอีก ถึงเวลากลับแล้วนะทุกคน มาตั้งแต่ประมาณโอ้ใช้เวลาอยู่นี่หลายชั่วโมงเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นรถแล้วนะคะ จะกลับขึ้นไปข้างบน
For every second, everywhere I go. So why are we hiding
ก็น่าจะมี จบทริปแค่นี้เนาะใช่ไหม
in these?
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าที่ บอกไม่ได้ว่าตอนไหนเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปช่วงไหนไม่รู้อะไรเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Yeah, we keep on.